สวัสดีครับทุกคนครับ มาเจอกันดึกนิดนึงวันนี้นะครับ รอกันอยู่หรือเปล่านะฮะ คิดถึงกันหรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ วันนี้พอดีโอ้โหประชุมทั้งวี่ทั้งวันนะครับ เพราะว่าแดงเดือดบอลจะเตะแล้ว สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ที่ราชมังคลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห ก็ผมมีโอกาสได้ไป Meet and Greet ด้วยนะครับ จากเอ่อยางของ Apollo ซึ่งเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ ถือว่าตอนนี้เหลือน้อยมากแล้ว สมัยก่อนมันจะมีรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็จะมี อ่า ตอนนี้ก็ยังเหลือแบงก์อยู่นะครับ ของกรุงศรี ผมนี่เป็นลูกค้าประจำของกรุงศรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ยางอพอลโล แล้วก็จะมีน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ สำหรับ ผู้สนับสนุนของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีโอกาสจะได้ Meet and Greet กับนักฟุตบอล รวมถึงเจอกับ legend ทั้งแบร์ร็อบสัน แล้วก็แอนดี้โค เดี๋ยวติดตาม Exclusive ได้ในช่องของเราในทาง YouTube นะครับ อ่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่เยอะมากๆเลยฮะ ไปลุยกันเลยแล้วกันเรื่องของ Big News นะครับ เพราะว่า แมนซิตี้ ขยับตัวพอสมควรเลยครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ดาร์วินนูนเยสนะครับ ซิตี้เองก่อนหน้านี้ได้ทางฝั่งของเออร์ลิงฮาแลนด์ไปแล้ว ไม่ปิดอู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังจะปิดคูคูเรย่าของทางฝั่งไบรตัน แบ็กซ้ายคนนี้ก็คือเป็นแบ็กของบาร์ซ่าเก่านะครับ เป็นคนกาตาลุญญา เพราะฉะนั้นเสร็จเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าแมนซิตี้เองทางฝั่งซ้ายเนี่ยเขามีปัญหา เมนดี้ยังติดคุกอยู่เลย ในขณะที่ซินเชนโก้เองก็แล้วแต่นัด บางนัดก็ดี บางนัดก็ไม่ดี ถ้าได้ตัวนี้มาเกมรุกน่ากลัวมากนะครับ คูเรย่าถ้าใครดูไบรตันจะรู้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยากได้ได้ก็คือคาวินฟิลิปนะฮะ ยื่นซื้ออย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งคาวินฟิลิปเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีกระแสว่าเขาไม่ได้ติดนะฮะในการย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาติด เพราะว่าเป็นคนเอ่อยอร์กเชียร์ตั้งแต่กำเนิด แล้วย่าเนี่ยเกลียดแมนยูไนเต็ดมาก สมัยก่อนแลงคาเชียร์ยอร์กเชียร์แบ่งแยกดินแดนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เผาผีกันแน่นอนนะฮะ มีคนถามว่าอ้าวพี่เรื่องอย่างนี้ การย้ายแมนซิตี้อ่ะมันก็เป็นเป็นการแบ่งย่านแมนเชสเตอร์กับย่านลีดส์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่นะครับ แต่ว่าเขาเขาเกลียดแมนยูมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวของแมนซิตี้นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเป๊ปไปให้สัมภาษณ์ที่บาร์เซโลนามีเกมเอ่อการกุศลเขาบอกว่าเขาไม่อยากปล่อยแบร์นาร์โดซิลวานะ เพราะฉะนั้นซิตี้ขยับแล้วนะครับแฟนลิเวอร์พูลนะฮะ แล้วก็เอ่อมีเชลซีครับบรูซบัคกับมาเจมารีน่าเนี่ยกำลังจะออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วนะครับบรูซบัคนี่ดูแลเชลซีมา สิบเก้า ปีนะครับ แต่ว่าเอ่อโดนเลื่อนตำแหน่งไปเป็นที่ปรึกษาก็คือการแขวนนั่นเองท็อตโบลี่ล้างบางหมดเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปลูกากูแอบโทรหาซิโมเน่อินซากิตอนวันเกิดของอินซากินะครับ และมันเป็นคืนก่อนที่เชลซีจะเจอกับเรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นทำให้ลูกากูตกเป็นตัวสำรอง รบกวนไปดูได้ในคลิปนี้ได้ใน TikTok ได้เลยนะครับแลนกิกส์นะครับ ล่าสุดเนี่ยคือลาออกกับทีมชาติเวลส์อย่างเป็นทางการแล้ว หลายคนถาม อ้าว กิ๊กส์คุมเวลด้วยเหรอพี่ตอนที่ไปได้ไปบอลโลกนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาคุมนะฮะ เป็นกุนซืออยู่ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องที่ไปตีแฟนในที่ public เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักงานชั่วคราว โรเบิร์ตเพจมาคุมทีมไปบอลโลกซะงั้น ซึ่งก็คงรออยู่ว่าคดีความจะจบสิ้นหรือเปล่า สุดท้ายไม่จบ แล้วกิ๊กส์ก็คงมองว่ามันคงยืดเยื้อ มันคงไม่ดีกับประเทศชาติ แล้วจริงๆมันจะไปชุบมือเปิด ชุบมือเปิดไอ้กุนซือคนที่พาไปบอลโลกก็ไม่ได้ ก็ลาออกอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับไรอันกิกส์นะ น่าเสียดายนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับเขา สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที จริงๆเป็นขวัญใจของผมเลยนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ เรื่องผู้หญิงก็มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเขานะ อ่ะ ลองเอาภาพขึ้นมา ผมเคยเจอแก๊งนี้ครับ Class of ไนน์ตี้ทู นั่งสัมภาษณ์กันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็ได้ลายเซ็นเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ลายเซ็นพวกเขาก็เดี๋ยวติดตาม จริงๆผมมีของ สะสมเยอะมาก ลายเซ็นไรอันกิกส์อยากได้ไหมล่ะนะครับ จริงๆเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เป็น big news ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับแฟนฟุตบอลหลายๆคน แล้วก็โอ้โหดีใจมากเลย อย่างคุณนายเน่นะครับ จากปทุมธานีเนี่ยเขาเปิดจอใหญ่ดูช่องเราเลยนะครับ บอกดูเป็นประจำทุกคืนนะฮะ จาก เอ่อ อยู่แถว Workpoint ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วผมดีใจมากที่แฟนลิเวอร์พูลดูช่องของเราไปดูฮะ อยู่ใน Never Walk Alone อยู่เลย เมื่อวานแกอุดหนุนผ้าพันคอลิเวอร์พูลกับเชลซีไปนะครับ ผ้าพันคอเชลซีกับลิเวอร์พูลเมื่อวานปิดไปสองผืนนะครับ ยังเหลืออีกสองผืนนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะเป็นแฟนเชลซีนะครับ อยากได้ก็ไลน์หาผมได้เลยที่ป๊อป วีระพลนะครับ แล้วเห็นแฟนบอลอีกท่านหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีใจครับ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ คุณบอย เอ่อวรทิตนะครับ บริษัทวรทิตจำกัดนะฮะ ย่งเส้งหวด โอ้โห ซึ่ง เป็นเอ่อบริษัทที่อยู่ใกล้กับสมัยก่อนพ่อผมทำงานที่เยาวราชนะครับ นี่ฮะ ชูโชว์ผ้าพันคอคริสเตียโนโรนัลโด ทุกคนน่าจะได้ของรางวัลอ่าของ ที่ซื้อมาน่าจะใกล้ครบแล้วพรุ่งนี้น่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละของที่สั่งมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาโชว์รูปมาให้ผมดูได้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่างคุณบอยวรทิตเนี่ยทำธุรกิจตัวแทนจำหน่าย แล้วก็นำเข้าเฟืองโซ่คุณภาพสูงจากญี่ปุ่น นะครับ เป็นโซ่ของเครื่องจักรอุตสาหกรรม ใครอยู่แถว เอ่อ แถววรจักร แถวทรงวาด ของกินเยอะเยาวราชก็ติดต่อบริษัทนี้ได้วรทิตจำกัดยงเซ็งหวดนะ ขอบคุณมากๆเลยแฟนฟุตบอลทุกๆท่านนะครับ ดีใจที่ได้คุยกับหลายๆคนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ช่วงหน้าครับ เราไปคุยเรื่องของไอปืนใหญ่อาร์เซน่อล แล้วก็มีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยนะครับ อาร์เซน่อลเนี่ยจะเสริมทัพน่ากลัวมากๆเลย แล้วก็เป้าหมายเขาคือติด top four ให้ได้ เขาจะสู้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างไรไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ จริงๆผมเนี่ยพยายามจะทำคลิปเอาใจแฟนบอลหลายๆกลุ่มนะครับ อย่าง เอ่อ ใน TikTok ผมก็มีทำเอาใจแฟนเชลซีไปแล้วนะครับ วันนี้ใน YouTube เนี่ยอยากจะเอาใจแฟนบอลอาร์เซน่อลกันบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีคำถามส่งเข้ามาระหว่างที่อัดอยู่เนี่ยก็มีคนบอกพี่อัปเดตข่าวอันโทนี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อยนะครับ ก็คือมันมีข่าวประมาณสัก เอ่อกี่โมงบ่ายสามบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่นะครับว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะปิดดีลอันโทนี่จากอาจากซัมเทอร์ดัมได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเอ่ออยากจะ เชื่อเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันเดี๋ยวแฟนแมนยูไนเต็ด มีข่าวอัปเดตในท้ายคลิป เรื่องของริโอเฟอร์ดินานด์ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับที่พูดถึงราฟาเอลวารานนะครับเดี๋ยวเอาท้ายคลิปเลยนะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องอาร์เซน่อลก่อนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับแน่นอนครับช่วงที่สองครับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับเมื่อวานนี้คนสั่งเข้าไปเยอะมากๆเลยครับสำหรับ เอ ที เค บริษัท Inter Premium Outlet นะครับผมได้รับทราบข่าวมาจากคุณกวางธนกฤษว่า เอ่อมีนายแบงค์นะครับแล้วก็พวกพนักงานธนาคารต่างๆเนี่ย ไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็คือ เขาให้ตอนนี้ให้พนักงานตรวจ เอ ที เค เองนะครับไม่ไม่มีการสนับสนุนแล้ว หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับที่อยากจะติดต่อนะครับงานแต่งฟุตบอลคอนเสิร์ตนะครับ สัมมนาโรงเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับวันนี้เราขอปล่อยตัวของกีก้าครับเขาเรียกกันว่ากีก้า เอ่อหน้าเด็กนะครับหน้าเด็กตรงนี้ก็คือความหมายคือตรวจได้สองแบบทั้งระบบจมูกแล้วก็ระบบน้ำลายนะครับผมเอามาให้ดูนะฮะอันนี้มันจะเป็นมันจะไม่มีหน้าเด็กอะไรเลยนะครับจะไม่มี ทู in วัน อันนี้มันจะตรวจได้จมูกอย่างเดียวนะครับมันก็จะถูกกว่าแต่ ทู in วัน เนี่ยของ Hip Biotech ผมเคยซื้อเจ็ดสิบห้าบาทเราเคยปล่อยในราคาสามสิบเก้าบาทไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวกิก้าเนี่ยมันจะถูกกว่าฮิปอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะฮะใครอยากสนใจนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับกล่องละสามสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ถ้าหากซื้อเวนแพ็คนะฮะกล่องใหญ่เนี่ยมียี่สิบ test ราคาเจ็ดร้อยสี่สิบบาทส่งฟรีทันทีนะฮะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในตอนที่เริ่มถอดหน้ากากกันวันนี้เห็นล่าสุด คุณหมวยอริสรากำธรเจริญช่องสามเรียบร้อยติดโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เสี่ยงขึ้นนะฮะในการที่แบบอ่ะลองดูวัดกันดูซินะครับผมเองก็ตรวจแทบทุกวันเพราะฉะนั้นครับกล่องนี้นะฮะ มันทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะส่วนของสะสมนะครับเมื่อวานนี้ย้ำไปแล้วนะครับผ้าพันคอของลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีเนี่ยปล่อยไปสองผืนยังเหลืออีกสองผืน นะครับแล้วก็ไอตัวของกล่องแมนยูไนเต็ด อ่าเซตเทพ นะครับในราคา ห้าพัน บาทขายแล้วหนึ่งกล่องนะฮะเหลืออีกสองกล่องใครสนใจนะครับที่มันมีผ้าพันคอผ้าพันคอนี่ประมาณ สองพันห้าร้อย มีหมวกไหมพรมนะครับประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มีสติกเกอร์มีปากกามีเข็มกลัดนะครับกล่องผมใช้คำว่ากล่องเทพผมได้มา หกพันแปดร้อย นะครับจัดไป ห้าพัน บาทเหลืออีกสองกล่องไลน์ป๊อปวีระพลได้เลยหรือแล้วก็ล่าสุดครับผมไปค้นเจอมาคุณผู้ชมครับ อยู่ในชั้น น่าจะเหลือเล่มเดียวหรือไม่แน่ใจมีอีกเล่มนึงหรือเปล่าเอาตีว่าสองเล่มแล้วกันฮะใครสนใจนะครับแต่ผมขอปล่อยในราคาหกร้อยบาท นะครับเอาเท่าทุนหน่อยคราวที่แล้วเนี่ยปล่อยแต่ว่าอันนี้วาทะเด็ดไม่มีนะครับไอ้เล่มผมหาไม่เจอจริงๆนะครับก็คือตัวเนี้ย ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่คนหลายคนไลน์มาถามผมเนี่ยหกร้อยบาทนะครับมีสองเล่มใครสนใจไลน์หาได้เลยแต่ว่าย้ำว่านี้ออกค่าส่งเองนะฮะมันเท่าทุนคุณดูราคาก็ น่าจะเห็นอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ผมปล่อย หกร้อย บาท นะครับอ่ะสนใจไลน์เข้ามาได้เลยที่ไลน์ ป๊อป วีระพลขอบคุณมากครับอ่ะไปลุยกันเลยฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะวันนี้เราพูดกันถึงไอปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะครับก็คือการเสริมทัพของเขาเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับในการที่จะลุ้น top four กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับเพราะว่าณตอนนี้อาร์เตต้ากับเอดูนะครับมีแผนการในการทำทีมค่อนข้างชัดเจนมากๆก็คือการเสริมดาวรุ่งที่เข้าระบบก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ปล่อยอเล็กซองลากาเซตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อสัญญาอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเดี๋ยววันนี้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียมาพูดด้วยแฟนอาร์เซน่อลขอความเห็นหน่อยนะจริงๆมีทำเรื่องนี้ไว้แล้วใน TikTok เรื่องเบอร์สิบสี่ของเธียร์รี่อองรีนะครับแต่ว่าประเด็นนั้นเดี๋ยวให้ว่ากันนะครับไปประเด็นที่การเสริมทัพนักเตะก่อนนะครับก็คือ เอ่อซื้อตัวได้ดีมาก เอ่อฟาบิโอเวียร่าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา นะครับจากทางปอร์โต้เนี่ยไอ้มิดฟิลด์ตัวรุกที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับได้มาจากทีมจากโปรตุเกสนะครับแต่ว่านักเตะคนนี้เป็นผู้เล่นที่ตอนสมัย ยู ยี่สิบเอ็ด ของโปรตุเกสครับเขายังไม่ติดทีมชาติชุดใหญ่นะฮะแต่ชุดเล็ก ยู ยี่สิบเอ็ด เขาเป็นกัปตัน แล้วก็จ่ายแล้วก็ยิงประตูไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับอย่างผมไปดูมาเนี่ย ใช้ได้เลยนะเป็นตัวที่คือเก่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซน่อลจะมีตัวทำเกมไม่ว่าจะเป็นสมิธโลไม่ว่าจะเป็นมาตินโอเดการวมถึงตัวนี้ด้วยก็คือฟาบิโอพิเอรา นะครับทีนี้ฮะ ดีลที่แฟนปืนใหญ่นะครับถามผมเข้ามากันเยอะมากแล้วก็ต้องลุ้นมากที่สุดก็คือเรื่องของกาเบรียล เชซุสเนี่ยแหละครับเพราะว่ากาเบรียล เชซุสเนี่ยมันเหมือนเป็น อีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญน่ะมันจะมีแบบ The last jigsaw หลายครั้งมากที่สโมสรใดสโมสรหนึ่งได้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยมันฉลุยเลยอย่างเช่นเฟอร์จิลฟานไดค์ถูกไหมครับลิเวอร์พูลเนี่ยมี last jigsaw เยอะทั้งฟานไดค์ในการได้จากเซาท์แฮมป์ตัน ก็ได้ แชมป์เอ่อมหาศาลรวมถึงการได้อลิสันเบเกอร์จากโรม่านี่เป็น last jigsaw ทั้งนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยหวังว่าโรนัลโด ราฟาเอลวารานจะเป็น last jigsaw แต่มันยังไม่ได้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยครับ เขามั่นใจมากว่า เขาไม่ต้องมีกองหน้าเมื่อก่อนหน้านี้ ขายโอบาไปให้กับบาร์เซโลนาลากาเซตก็ออกไปแล้วนะครับ กลับไปลียงนะครับทีนี้เนี่ยทางฝั่งของกาเบรียล เชซุสเนี่ยอาร์เตต้าเนี่ยสนิทซีมากตั้งแต่สมัยอยู่กับ กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วที่แมนซิตี้เขามองว่า โอ้โหมีความเร็วสามารถเล่นด้านด้านขวาก็ได้เป็นกองหน้าตัวหลอกก็ได้เข้าฮอตก็ดีหม่งก็เก่งเป็นบราซิลที่หม่งเก่งแล้วจุดสำคัญของเชซุสที่สถิติทุกอย่างเขาทำเอาไว้เลยก็คือเขาเป็นคนที่บีบแดนบนเก่งมากอาร์เซนอลถ้าบีบแดนบนพร้อมกันน่ากลัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเดการไม่ว่าจะเป็นซาก้านะครับแต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าจะปล่อยนิโคลัสเปเป้ออกไปนะครับอาทิตย์ที่กลับมาที่เชซุสครับ เอเย่นของเขาบินมาที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ จากบราซิลนะครับบินมาเพื่อเจรจา กับทางฝั่งของปืนใหญ่แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่ที่นอร์ทลอนดอนแล้ว ประเด็นสำคัญก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องการที่ห้าสิบล้านปอนด์ ก็จะปล่อยตามสไตล์ของเป๊ปกับแมนซิตี้ครับไม่ง้อคนที่ไม่อยากอยู่อยู่แล้วอย่างเบร์นาร์โดซิลวาถ้าอยากย้ายย้ายเลย ก่อนหน้านี้เฟรานตอเรสบาร์เซโลนาไปติดต่อ ก็ขายเลยทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่มีกุนโอเกโรแล้ว ยอมใช้หน้าเป้าแบบ false nine อ่ะใช้กุนโดกันบ้างเชซุสเล่นทางขวาบ้างใช้แจ็คกิลิชบ้างแบบนี้แมนซิตี้เป็นทีมแบบนี้ไม่งอนักเตะถ้าหากอยากย้ายก็ย้ายเลยแต่ราคามันก็ต้องได้ในระดับที่สมควรเพราะว่าเชซุสเนี่ยผมจำได้เขาเป็นหนึ่งในข้อเสนอตอนที่ เอ่อยูเว่ กับเมนเดสคอเก้เมนเดสนะฮะนำเสนอโรนัลโดให้เป๊ปนะครับ หลังจากที่ยูเวนตุส กับโรนัลโดเนี่ยไม่ไปกันโดเลยบอกว่าอยากย้ายนะครับผมจำได้ว่ายูเว่เนี่ยจะปล่อยโรนัลโด แต่ขอกาเบรียล เชซุสมาที่ตูริน เป๊ปกูเดล่าปฏิเสธเสียงแข็งเลยเพราะช่วงนั้นเนี่ยเขาชอบเชซุสมากๆชอบเล่นทางขวามากๆและแบบเขาบอกว่าโรนัลโดเนี่ยอายุเยอะไปแล้ว นั่นคือสาเหตุที่เขาจะปล่อยเชซุส ได้แต่ในราคาที่มันสมน้ำสมเนื้อล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลยื่นซื้อที่สามสิบห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งจริงๆถ้าเรา วิเคราะห์กันตรงนี้มันก็ค่อนข้างถูกไปแหละนะครับบาร์เซโลนาเออทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยต้องการที่ห้าสิบล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยก็อยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะจ่ายหรือเปล่าโหในราคานี้นะครับจริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนนะที่ยุคของอูไนเอเมรี่หรือว่าก่อนหน้านี้ไปอีกเนี่ย ผมว่าซื้อแน่นอนนะครับเขายังเคยซื้อเปเป้ คือตอนนี้ลูกชายมาดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะการจ่ายเงินแทนพ่อก็คือจอชโคเอนเก้เพราะฉะนั้น ก็ดูชนะใจแฟนอาร์เซนอลได้เหมือนเหมือนกันนะครับในก่อนหน้านี้นะครับยกเว้นตอนที่จะไปไอ้ซุปเปอร์ลีก นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้ห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยต่อๆเนี่ยเหลือสี่สิบห้าอะไรน่าจะจบซึ่งหากถ้าได้กาเบรียล เชซุสมาทีนี้โอ้โหน่ากลัวมากนอกเหนือจากนั้นนะครับอันนั้นเป็นดีลที่มันมันค้างคามาระดับที่สองปีอันเนี้ย ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆก็คือเอเย่นเขามาบินมาถึงที่อังกฤษแล้วแล้วไปที่ลอนดอนเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะเพิ่มราคาหรือเปล่าเพราะสามสิบห้าเนี่ยซิตี้คงไม่ขายแน่ๆคงจะต้องเพิ่มเป็นสี่สิบ สี่สิบห้า หรือห้าสิบล้านปอนด์ที่เขาอยากจะได้นะครับทีนี้นอกเหนือจากนั้นครับ ทางอาร์เตต้านะครับแล้วก็ปืนใหญ่เนี่ยมีข่าวกับทาง Raphinha ครับ โอ้โหของลีดส์ยูไนเต็ดคือ Raphinha เนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเขาเนื้อหอมมากๆนะครับเขาเล่นกับลีดส์ยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยม เอาตรงๆคุยกันแบบเนื้อแท้มีแต่คนแช่งให้ลีดส์ตกชั้นเพราะว่าจะได้นักเตะคนคนนี้มาครอบครองถูกไหมครับหนึ่งในนั้นก็คือบาเยิร์นมิวนิก มีอีกไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนานะครับเพราะ Raphinha เนี่ยก็เห็นชัดๆว่าคลาสของเขาเนี่ยมันมันสูงมากเกินกว่าที่จะเล่นกับลีดส์ยูไนเต็ดเขาสามารถไปเล่นบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ทางทางขวาถูกไหมครับเขาไปเล่นบาร์ซ่าก็ได้แทนเตาไอ้ ไอ้เดมเบเล่ถ้าหากอยากย้ายถูกไหมครับทีนี้อาร์เซนอลก็โดดจ้ำเข้ามาร่วมวงในการไล่ล่าจริงๆก่อนหน้านี้ Raphinha มีข่าวลิเวอร์พูลด้วยซ้ำตอนที่ซาร่าจะอยู่หรือไม่อยู่เพราะว่ามันก็เล่นสไตล์นี้ได้ถูกไหมครับแมนยูไนเต็ดก็กระโดดเข้าไปแต่ว่าณตอนนี้คือนักเตะเท้าซ้ายถ้าหากมีมีการปิดดีลอันโทนี่จริงๆนะครับหรือว่าเมสันกรีนวูดจะกลับมาเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปซื้อ Raphinha เพราะฉะนั้นครับอาร์เซนอลตอนนี้ครับ มีโอกาสที่จะได้ Raphinha พอสมควรนะครับ อย่างไรก็ตามฮะ ทีมที่เขาต้องสู้ก็คือทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ สเปอร์เนี่ยเสริมน่ากลัวมาก ไม่ว่าจะเป็นอีวานเปริซิต อีฟบิซูมาหรือว่าเสริมโกลอย่างเฟเซอร์ฟอสเตอร์ นี่คือการช่วงชิงอันดับที่ สี่ กันโดยตรง และเป็นคู่แข่งที่เกลียดกันอยู่แล้ว นอร์ทลอนดอนดาร์บี้ ศึกศึกนี้ครับอยู่ที่ว่าใครจะให้ราคาได้มากกว่ากัน เห็นบอกว่าล่าสุดนะครับ ยอมอยู่ที่คนใดคนหนึ่งนะฮะจะปิดได้ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอย่าง Express แล้วก็หลายๆสื่อรายงานว่า ลีดส์ยูไนเต็ดต้องการค่าตัว Raphinha ที่ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ ด้วยความสมน้ำสมเนื้อลีดส์เองตอนนี้ก็ไม่ได้ทีมเงินถุงเงินถัง เพราะฉะนั้นก็ต้องได้นักฟุตบอลระดับนี้มาขายก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมเชื่อมีความรู้สึกตรงๆว่า ห้าสิบ เนี่ย ยุงทองก็ปล่อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนใดคนหนึ่งอาร์เซน่อลต้องได้มา ถ้าหากได้เชซุส Raphinha ก็คงต้องปล่อยไป แต่ถ้าหากเชซุสคุยกับแมนซิตี้ไม่จบก็มาเอา Raphinha หนึ่งในสองอาร์เซน่อลได้แน่นอน ผมมีความมั่นใจนะครับ เพราะว่าตัวของ Raphinha เนี่ยน่าจะเป็น second choice นะ เพราะเขาอยากได้กาเบรียล เชซุสก่อน เพราะว่าอาร์เตต้ารู้วิธีการใช้เชซุสเป็นอย่างดีนะ แต่ทีเนี้ยตัวของ Raphinha เองเนี่ยมันมีกระแสว่าอาร์เซน่อลนะครับจะขอลดค่าตัวของเขากับลีดส์เพื่อเอานิโคลัสเปเป้ไปให้กับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับในการที่จะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าการเสริมทัพของ The Gunner รอบนี้น่ากลัวมากๆนะครับ เช่นเดียวกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนหน้านี้พอสเปอร์ได้บิซูมาได้เปริซิตเนี่ยโอ้โหทุกคนก็มองว่าท็อตแนมฮอสเปอร์มีโอกาสจบที่สี่ค่อนข้างสูงเพราะตอนนั้นมันแบ่งแบ่งแบ่งเกรดกันชัดเจนใช่ไหมครับข้างหน้าไอ้ข้างบนก็คือแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอ่ะเชลซีตอนนี้ยังไม่เสริมก็ยังไว้ใจไม่ได้ว่าท็อตโบลี่จะเอายังไงล้างบางผู้บริหารอยู่จะเสริมแบบไหนเราก็ยังไม่รู้แต่อาร์เซน่อลเนี่ยฮะมาแบบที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 อย่างนี้แล้วสเปอร์มาแบบนี้เนี่ยทีมที่สะเทือนคือเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนนะครับอ่ะแฟนอาร์เซน่อลคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาคุยกันทีนี้เรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมจะมาพูดถึงก็คือเบอร์สิบสี่ของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียอย่างที่เราทราบกันก็สัปดาห์ที่แล้วอาร์เซน่อลต่อสัญญา เอ็นเคเทียเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเขายิงประตูสำคัญได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับเชลซีเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เขามีบางอย่างนะครับที่นักเตะอาร์เซน่อลชุดนี้ไม่มีนะครับเช่นเป็นคนหาตำแหน่งเก่งเป็นคนที่อยู่ดีๆก็โผล่มาไอ้นักเตะแบบนี้มันดูเหมือนเล่นง่ายนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเขาอ่านเกมตลอดเวลาต่างหากอย่างชิชาริโต้สมัยก่อนอย่างเอ่อเอ่อฟิลิปโปอินซากี้แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็น เค ที ก็มีหลายจุดที่อาร์เซน่อลควรจะ keep เอาไว้ซึ่งเขาก็ keep จริงๆปัญหาคือการต่อสัญญามันไม่ใช่ครับปัญหาคือเรื่องเบอร์เสื้อฮะเหตุผลเพราะว่าพอต่อสัญญาเสร็จเนี่ยเขาเปลี่ยนเบอร์เสื้อนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับไปใส่เสื้อเสื้อเบอร์สิบสี่ของเธียร์รี่ อองรีโอ้ซึ่งโดนแฟนอาร์เซน่อลบางกลุ่มเนี่ยวิจารณ์หนักมากนะครับว่ามันเป็นการกดดัน เอ็น เค ที หรือไม่ ในการที่ให้ใส่เบอร์ตำนาน เพราะตอนนี้เนี่ยดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรไม่ใช่เอียนไรท์นะครับ แต่ว่าเป็นทีรี่องรีนะครับ เอียนไรท์เนี่ยเป็นอันดับสอง องรีเนี่ยคือแซงไปนานแล้วนะครับ เบอร์สิบสี่เป็นเบอร์เทพอะครับ เหมือนเบอร์สิบของเดนิสเบิร์กแคมป์นะฮะ แต่ว่าพอมันเป็นสมิธโล ที่ ถือว่าพิสูจน์ตัวเองได้พอสมควรมันก็ยังโอเค แต่โอ้โหเอ็นเคเทียเพิ่งจะมาไม่กี่นัดเอง เอาเต็มๆสิบนัดนะในท้ายฤดูกาลมาใส่เบอร์นี้เลยนะครับ แต่ว่าเอียนไรท์กับกาเบรียลมาเกเยสก็ออกมาด่านะครับว่าโอ้โหไม่มีการ support ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอียนไรท์นี่ด่าแรงเลยว่าถ้าหากคุณไม่ ชอบอาร์เซนอลหรือว่าไม่ได้เป็นแฟนอาร์เซนอลคุณต้องหุบปากไปเลยนะครับ คือเขามั่นใจ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่า เอ็นเคเทียการได้เบอร์เสื้อเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เขามีแรงฮึดขึ้นมาในการสร้างผลงานที่ดีก็ได้นะ เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คือปืนใหญ่น่ากลัวครับ เสริมทัพดี อย่างไรก็ตามครับ เอดูกับอาร์เตต้าก็ต้องวัดใจกับเด็กด้วยว่าการที่เขาเชื่อใจดาวรุ่งเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีมันก็คือถ้ามันฉลุยมันก็ฉลุยเลยอะแต่ข้อเสียก็คือถ้าหากมันผลงานไม่ดี คนที่รับเต็มไม่ใช่เด็กๆพวกนี้ครับแต่เป็นกุนซือครับ และกุนซือก็จะโดนไล่ออกเหมือนโอเลกุน่าโซชานั่นเอง นะครับอ่ะเราก็ คิดกันว่าดูครับว่าสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยใครจะแย่งที่สี่กันได้นะครับ ที่สามเชลซีเขาคงไม่ยอมปล่อย ก็มีอยู่ไม่กี่ทีมฮะที่ยังไม่ได้ใครสักทีนึงนะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา กับคุณผู้ชมที่เป็นเชียร์แฟนแมนยูนั่นเองนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายผมย้ำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่ตอนนี้นะครับถอดหน้ากากไป วิ่งสวนสาธารณะแล้วนะครับ มีประชุมสัมมนา นะครับ งานแต่งตอนนี้เขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับ อยากจะแต่งงานถ่ายรูปสวยๆ ตัว เอ ที เค ก่อนเข้างานอย่างแดงงานแดงเดือดนี่ผมก็เจอ swab จริงๆผมก็ swab ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้กลับมาใส่หน้ากากจัดรายการ Sport Corner เพราะว่า พอเราไปเจอกลุ่มเสี่ยงเราก็ต้องใส่หน้ากากกันไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นการตรวจ เอ ที เค สำคัญมากๆนะครับ ย้ำคุณผู้ชมนะฮะ อันนี้คือกล่อง เอ่อปล่อยกิก้า นะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วกล่อง เอ ที เค สีเขียวตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่ากิก้าหน้าเด็กนะครับตรวจได้ทั้งจมูกแล้วก็น้ำลายนะครับ กล่องนี้เพียงแค่ สามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นหาตามท้องตลาดไม่ได้ นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ใครเคยมีเอ่อฮิปไบโอเทคมาแล้วก็ลองตัวที่ถูกลงของกิก้าก็ได้ เพราะตัวบ่อยๆบางทีก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้แบบโฟเฟกอะไรที่มันแพงเกินไปนะครับย้ำนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีรูปเด็กอ่ะ ไม่มี two in one ก็คือตรวจได้แต่จมูก อันนี้ตรวจได้ two in one สามสิบเจ็ด บาท ไลน์ไปหาคุณ เบลหรือคุณกวางได้เลย แอท ไอ พี โอ แปด นะครับ ถ้าสั่งทั้งกล่องใหญ่ ยี่สิบ ชุด เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทส่งฟรี นะครับ สั่งมากมีส่วนลดให้ใครที่ดูอยู่แล้วเป็นบริษัทของคุณจัดซื้อจัดจ้างจะได้ลด ภาระในการจ่าย เพราะฉะนั้นเขาให้ในราคาที่ถูกมากๆเลยไลน์ไปได้เลยนะครับ ส่วนของสะสมวันนี้ย้ำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งว่าผ้าพันคอลิเวอร์พูลกับเชลซีเหลืออีกสองผืนปิดไปแล้วสองผืนนะผืนนี้นะครับ อันนี้ Official นะครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ แล้วก็กล่อง set box ผมเรียกว่ากล่องเทพ มีผ้าพันคอ หมวกไหมพรม สติกเกอร์ เข็มกลัด แล้วก็ปากกาอย่างดีนะครับห้าชิ้นนี้นะฮะราคารวมแล้วเกือบ เจ็ดพัน บาทปล่อยไปแล้วหนึ่งกล่องผมปล่อยในราคา ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไปเจอมาในชั้นน่าจะมีสองเล่มถ้าจำไม่ผิดเล่มหนึ่งแน่ๆอยู่ในมือผมตรงนี้ยังไม่มีใครจอง นะครับอันนี้ขอปล่อยหกร้อยบาทนะจัดส่งให้นะครับค่าจัดส่งจัดมาให้หน่อยแล้วกันนะครับไลน์มา ประมาณนี้ขอบคุณมากครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วกันนะครับใครที่ได้ของ เอ่อซื้อไปแล้วนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ไปก็ถ่ายรูปมาให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาโชว์ให้คนดูหน่อยว่าคนดูเราดูจากจังหวัดไหนกันบ้างนะครับประมาณนี้บ๊ายบาย พรุ่งนี้ ใครที่เป็นแฟนในนี้ใครเป็นแฟนบอลเกาโชเซเรียอากันบ้างไหมครับ คุณเคยมีผ้าพันคอมิลานอินเตอร์แล้วก็โรม่าไหมครับอันนี้ official เลยนะฮะจากอิตาลีเลยนะครับเพื่อนผมทำทัวร์ไปหิ้วมาใครอยากได้พรุ่งนี้ห้ามพลาดคลิปของเราทาง YouTube ช่องป๊อป วีระพลบ๊ายบาย Ciao ภาษาอิตาลีแปลว่า bye